ลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดู
So we gon' keep, keep climbing to the mountaintop. Your world is my world, and my fight is your fight.
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ช่อง treenotpro tv อีกแล้วนะครับ นี่ก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้ ก็จะเป็นเจวันไฟเด็กจิกชุดนะครับผมก็ lucky รับไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ Lucky Royale ใหม่นะครับ โคตรเท่ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนรับ ชุดฟรีกัน ไหน อุ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ นี่นี่ในจำไว้ นี่ห้ากันยาเราก็มาแลกชุดกันนะครับแค่นี้นะครับสวัสดี